ดีพี่ๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม Pokemon Emerald Crest ครับผม Pokemon Emerald Crest EP ก่อนผมลืมเซฟครับผม ผมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่แบบนี้แหละ แหม่ลืมเซฟสิเป็นเหตุ ครับผมไม่ลืมเซฟคงได้ไปต่อแล้วพี่ๆผมเปิด Randomizer หมดเลยนะ ผมอยากลองเล่นดู โอ้โห ลืมเซฟไปสิพี่ๆเอ้ย ไปถึงยิม2แล้ว วันนี้ไปแค่ยิม1พอครับผม ไม่ไปต่อ ไม่ไปถึงยิม2หรอก ไปถึงยิม1ก็พอแล้ว คลิปมันจะได้ไม่ยาวไงพี่ๆ น่าจะเป็นซีรีส์ยาวอีกซีรีส์หนึ่งครับผม ผมจะรอบคอบกว่านี้ ผมจะเซฟทุกครั้งครับผม ผมลืมเซฟไง ID เก่าก็เลยหาย โอ้โห แต่ละตัว เอาตัวไหนดีอ่ะพี่ๆ เอาเต่าตัวนี้ดีกว่า โอ้โห เร็วไป เร็วไป โอ้โห ไปกันครับผมพี่ๆ ไป โอ้ ตัวนี้ก็ดีนะ ไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ ผมลืมแล้ว ฮิวก่อนเลย เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปอ่ะพี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาสัก2คลิปเลย อีกคลิปหนึ่งน่าจะประมาณ ช่วง ดึกๆอ่ะพี่ๆ อีกคลิปหนึ่งนะ ใช้นี่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช้มั้ง อุ๊ย ไปโหแล้วผมพี่ ไปกันต่อ โอเค พี่ชูอย่างนั้นเหรอฝั่งนู้นล่ะ ไปครับผมพี่ๆไปครับผม แหม ไปถึงยิม1แล้วก็ไปถึงยิม1ไปตรงยิม2ก่อนครับผม ไม่ต้องจบยิม2แล้ววันนี้ พรุ่งนี้จบยิม2แล้วไปยิม3นะ วันนี้ไปแค่ยิม1พอครับผมพี่ๆ สั้นๆพอพี่ๆ50บอลเหรอ เอาสัก20ก็พอแล้วมั้ง 8ก็ได้18ก็ได้ ผมเล่นเป็นโปเกมอน GBA ผม ของผมว่าเล่นเป็นโปเกมอน GBA ไม่รู้นะว่ามีใครยัง เล่นโปเกมอน GBA ไหมเนี่ย มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ผมจำได้นี่มันเก่งนี่ตัวที่เราเจอตอน EP แรกที่ไม่แรนดอม เฮ้ยไม่เอานะผมโอ้โหอีกแค่นิดเดียวเองเมื่อกี้ นกฮูกเหรอ ผมว่าน่าจะมีตัวที่ดีกว่านกฮูกตัวนี้อยู่หรอกมั้งใช่ไหมพี่ เพราะมันแรนดอมนี่เจน1ถึงเจน8นะ ตัวนี้ผมไม่สู้นะ เสียเลือดฟรีๆ เฮ้ยไรจู เฮ้ยผมว่าผมจะเอาไรจูอะ เอ้ยได้แล้วว่ะ โอ้โหคู่หูใหม่อ่ะพี่เขาอย่างนี้อ่ะ คู่หูใหม่สิเขาอย่างนี้อ่ะ เออเอา คือผมจะทำอย่างนี้พี่ ตัวเต่าเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นใช่ไหมผมว่าเอาไรจูดีกว่า ตัวเต่ามันแลกเรียกแดดได้ใช่ไหมครับผมจำไม่ผิดท่าที่เก่งๆ มันจะเรียกแดดได้ผมจำได้อยู่ แต่ว่าต้นเกมผมว่าน่าจะไม่มีตัวไฟนะเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาใน PC ดีกว่า ช่วงนี้เอาไรจูไปดีกว่า ที่ไม่ต้องวิวัฒนาการร่างด้วยได้มาเป็นร่าง3แบบนี้ก็ชอบเลย ปึ๊บ ติดตามผมด้วยนะครับผมพี่ๆผมจะทำคลิปอีกเรื่อยๆ เอาเบอร์รี่แก้พิษก่อนเลยสำคัญ ว้าว เฮ้ย EP ที่แล้วนี่คู่หูเก่าผมอ่ะ เฮ้ยคิดถึงว่าแต่มันไม่ได้เซฟเลยสิ ได้ ถนนสายนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่ๆ ไปทำภารกิจแล้วไป ยิมหนึ่งจบยิมหนึ่งแล้วไปตรงนู้นก่อนดีกว่า ไม่ยาวหรอกพี่ๆวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยิม2แล้วก็ยิม3ให้จบ มันชื่ออะไรอะร่างแรกเซอร์ไหนผมจำไม่ได้ ไปครับผม ไปกันต่อพี่ๆ ผมไม่รู้นะว่าเสียงผมจะเป็นยังไงเวลานะ ผมใช้แค่โปรแกรมเฉยๆ ผมไม่มีไมค์อะไรเลย เอฟี่ มันชื่อตัวอะไรใช่ไหมเอฟี่หรืออะไรเนี่ย อีวีพลังจิตนะ เขาไม่ตายก็น่าโอเคเมื่อกี้กะว่าเขาท่านั้นมันไม่ตายก็น่าจะบัตเตอร์ฟรีเหรอ ไม่เอาอะ ทานตะวันเจน9นี่เจน9หรือเจน8แต่ผมเห็นว่ามันอยู่ในเจน9นะ ถ้าลูกมันแรนดอมเจนไหนนะพี่ ไอ้ร่างแรกของเจ้าหนูม่วงอะ ร่างสองหนูม่วงอะพี่ ไปดีกว่าไปดีกว่า อย่าไปสนใจมากบัตเตอร์ฟรีอย่าไปสนใจ ไม่รอดว่ะ เอ๊ะอะไรทำไมตีไม่ได้ อ๋อหรือว่ามันจะเป็นธาตุผีอะทำไมผมตีธาตุผีไม่เข้าอะ เอาอีกแล้วดุนอีกละ โอ้โหพี่ มันตีโปเกมอนผีไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยตีโปเกมอนผีไม่เข้าเลยพี่ โอ้โห ลูกนี่จะบอกนะว่าฉันต้องเอาเต่าอ่ะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ ต้องเบิกตัวเต่ามาอย่างนี้สินะ อุ้ย มันอ่าน เออ เอ้ยตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะร่างแรกบันจิระเลยพี่ โอ้โหโอ้โหตัวนี้ก็ตีไม่เข้าโอ้โหเข้าละ ตัวนี้โปเกมอนเจนหนึ่งที่ ซาโตชิจับอ่ะพี่ผมไม่รู้ตัวอะไร โปเกมอนบาเลียสมิวทู เชี่ยเจอมิวทูเลยพี่ แรนดอมเทพผมไม่รู้นะจะมีใครชอบไหมแรนดอมเทพ ตัวอะไรเนี่ย โปเกมอนเจน2ใช่ไหม ที่มันอยู่กับซุนคูอะ ไปกันพี่ ไปครับผมพี่ครับผม เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย เอาโปเกบอล เข้ายิมเลยผมพี่ ฮะอาเซอุสใช่ไหมเนี่ยทำไมสีมันไม่ใช่สีเหลืองอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มาไงเนี่ยตัวนี้เนี่ย นี่ครับผมเหตุผลที่แรนดอมเทพมันจะเป็นแบบนี้ผมอ้อมไปได้ไหมอ่ะ ผมอยากสู้กับสองคนนี้อ่ะเอ้ยได้ จระเข้คอกโคได โอ้โหลืมไป อุ้ยลืมไปไม่ได้อัพเลือดมา ไม่ได้ฮิวเลือดมา เพราะงั้นพี่เต่าก็ต้องแบกก็แหละ เฮ้ยตัวดาวนี่ตัวธาตุน้ำ จบ ฮะ What อ๋อ ผมเซฟไว้ตั้งแต่ถนนนี้ โอ้โห ไอเราก็ ไปนู่นก็เข้า market เลยสิโปเกมอนอันนั้นเขาเรียกโปเกมอนอะไรวะ โปเกมอนที่มันขายของอ่ะ ไม่ได้เข้าไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอก อุ้ยเข้าไม่ได้ 14 นาทีแล้วพี่ๆ ไปจบยิมหนึ่งกัน ไปเลยพี่ๆ มาไล่ถึงตาไล่จัวแล้วพี่ ไปผ่านได้แล้วพี่ๆ จบยิมหนึ่ง แต่ถ้าอะไรมาก็ไม่รู้ ไปกันพี่ๆ ทีนี้ก็ไปไล่ตามแก๊งอควา ชิบ วิอีวีไฟอ่ะ เขาจะเลือกอีวีผมอยากได้อีวีมืดแบล็กกี้พี่ๆ ผมชอบนะ โมคุโร่โปเกมอนเจน7ฮาริมารอนใช่ไหม โปเกมอนเจน6ตัวอะไรเนี่ย ลิง เจออีกแล้ว รีบๆจบกันเถอะ รีบๆจบไปยิม2กันเถอะพี่ๆ เดี๋ยวคลิป2มาวันนี้แหละ แต่ฝากติดตามด้วยนะผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะลงคลิปทุกวันทุกวันเลยพี่ เข้าว่างนะ เพราะว่า บางครั้งผมก็ ไม่ค่อยว่างในการทำคลิปสักเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ก็ไม่ว่างก็เลยไม่ได้ลงอ่ะพี่ เดี๋ยววันนี้มาชดเชยให้2คลิปเลย โปเกมอนอะไรเนี่ย โอเคเราจะได้ EXP แชร์พี่ เดี๋ยวเข้ามาส่งจดหมายให้กับตะแกเนี่ย โอเค โปเกนิกสีแดง โอเค ไปพี่ๆแล้วเราก็ต้องเจอคู่แข่งเรา คู่แข่งผมมา2ตัว เชอะไรจูดิรออะไรอะ ใครจะโปเกมอนตัว support อะ ตัวต่อนี้ผมจะเก็บไว้ใส่ท่าเรียกแดดนะค่าท่าเรียกแดดมันมานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหโอ้โหเหลือจะเชื่อ ไรจูแพ้กวาง ไปผมพี่ๆไปกัน ผมว่าผมจะลองเล่นโปเกมอนที่เขาว่ายากอะโปเกมอนเรดิคอลเรดอะ มันจะยากแค่ไหนอะพี่ๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบๆเลยเร็วๆเลย มาหาตาแก่คนนี้ให้ไปส่งเรา งาน ได้ละ แป๊บนึงนะครับพี่ๆแป๊บนึง พ่อโทรมา หิวก่อนเลย ยิม2เหรอโอเค โอเคมีเวลาอยู่ครับผมพี่ กี่นาทีเนี่ย18 นาที โอเคผมพี่ จบยิม2กัน ตอนแรกก็นึกว่ามันจะนานนะสิยังไม่ถึง20 นาทีเลย โอเคไปจบรีบจบเลยพี่ ไปส่งจดหมายกับสตีเว่นต่อ มันชื่อสตีเว่นหรือสตีเฟนนะพี่ผม ไม่ค่อยถนัดเรื่องเรียกชื่อ เอา ร่าง3ตายร่างแรกกูจะรู้อ่ะ เฮ้ย ท่าอะไรไม่รู้แหละน่าจะเป็นท่าตีมกัน ไปครับผม จบยิม2แล้ว เราจะจบลีกครับผมจบลีกแล้วก็จะจบลีกปุ๊บไปหาลองดูว่ามีเทพไหมเพราะว่ามันถึงเจนอะไรถึงเจน8ก็น่าจะมีเทพไหมพี่ น่าจะมีเทพแต่ละเจนอยู่ต้องรอดูว่าจะมีเทพให้เราจับหรือเปล่า สุดยอดเลยพี่ๆเอ้ย พี่ๆต้องได้เจอกับความมืด เฮ้ย งูพิษตัวนี้ผมก็อยากได้นะ เอาติดเลย ผมจะลองดูว่าจะมีตัวอะไรที่ใส่ EV แชร์ไหม ตัวที่เก่งๆลองจากไลจูอะ เก่งกว่าไลจูก็ได้เพราะจะ ผมว่าการอนแม่งเป็นแบบ โอ้โหกูลงไม่ได้กูเหลือจะเชื่อเลยพี่ เคโลมัสสึ ใครจะไม่เอาวะ เอา เดี๋ยวดูก่อนขอเซฟซานการ์ดอนนะ ไหนดูดิ เอา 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 เออ เอา มันต้องไปบัตเก็ตสิโอ้โห เอาเออว่ะ ได้แล้วพี่โปเกมอนที่จะเอาไปใส่ EXP แชร์พี่ ไม่โดนหรอก รู้อยู่แล้วแหละ เออว่ะ เป็นหนึ่งพี่ขอตัดไปหน้าส่งจดหมายนะ มาถึงแล้วพี่ ผมมาส่งจดหมายให้สตีเว่นแล้วมันก็ไม่นานหรอกพี่ โอ้โห อุ้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ผมอยากได้ว่ะ เฮ้ย ขอซื้อก่อนเลย โอเคได้แล้วพี่ ไปกัน ก็กาโอ้โหการอนอีกแล้วกำลังพูดถึงเลย เขาเรียกว่าทางลัดพี่ โอเค ส่งจดหมายกับสตีเฟนเสร็จแล้วก็กลับไปหานายก เคโลมัสสือพี่ มิว ทู เฮ้ยมิวทูนี่ก็อยากได้นะพี่ ก็ได้มิวทูก็น่าจะเปลี่ยน EP ใช้มิวทูพี่ ไม่เอาแล้วพี่ๆขอโทษพี่ๆด้วยครับผมโอ้อันนี้ผมกราบขอโทษจริงๆผมจะพัฒนาขึ้นนะผมคลิปผมอ่ะ ผมกดหยุดอัดคลิปไปเพื่อแบบจะแบบไปถึงหน้าเอา EXP แชร์เว้ยแล้วผมก็ลืมอัดต่อ ผมกินข้าวเสร็จปุ๊บผมลืมอัดต่อแล้วผมก็มาทำจนถึงตรงนี้ผมขอโทษจริงๆพี่ คงให้อภัยได้นะเพราะว่าผมเพิ่งทำครั้งแรกมันก็เลยเกรงหน่อย โอเคนะพี่ๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ EP 2นะผมจะเซฟไว้นะ บ๊ายบาย